เข้าสู่ช่วง Hot Issues กับอาจารย์มานพ พงศทัศน์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยมี topic ที่น่าจะคุยกันเรื่องของ leasing 99 ปีนะครับอาจารย์
ขยายเวลาเช่า 99 ปี
ฮะ
โดยครม.พวกนี้เป็นเวลาเช่านะครับ ซึ่งกฎหมายแพ่งพาณิชย์กำหนดไว้ห้ามเกิน
อือฮึ
30 ปีครับ
อืม
เหตุผลที่เขาไม่อยากขยายในอดีตก็เพราะว่าเขากลัวต่างชาติเข้ามาซื้อที่หรือเช่าที่หรือฮุบที่ง่ายขึ้น การขยายเวลาเช่าจาก 30 ปี
อือฮึ
ก็ไม่ค่อยจะมีการยอมรับกัน มีการพูดถึงขอเป็น
อืม
60 ปีได้ไหมนะครับ ยังไม่ได้เลย แต่นี่กำลังจะขยายจาก
อืม
30 ปีเป็น 99 ปี ประเทศที่มีเวลาเช่ายาวๆนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีคือประเทศอังกฤษครับ
ฮะ อืม
ประเทศอังกฤษในอดีตนะครับ ก็มีการผ่องถ่ายที่ดินให้ประชาชนและคนอื่นได้เช่า อังกฤษนะครับให้เช่าถึง 99 ปี
อืม
199ปี
โอ้โห โอ้โห
999 เป็นประเทศเดียวในโลกครับ ประเทศจีนยิ่งใหญ่ไพศาลไม่มีใครเป็นเจ้าของรัฐบาลจีนเท่านั้น
อืม
รัฐบาลจีนถึงเป็นรัฐบาลที่รวยที่สุดในโลก มีที่ดินมหาศาล
asset เยอะมาก
ใช่ไหมครับ ประเทศอีกประเทศที่ถือที่ดินไว้และให้ประชาชนเช่าคือบรูไนแต่การให้เช่าเนี่ยเริ่มขยายเวลามากขึ้น เหตุผลก็คือว่าเรากำลังเปิด AEC ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้การให้เช่า 30 ปีการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ย
อือฮึ
มันไม่สามารถจะลงทุนได้และคุ้มทุนไปเดี๋ยวก็ 30 ปีแล้ว
ใช่ แป๊บเดียวเอง
เพราะฉะนั้นต้องขยายเวลาเช่า
ความจริงแล้วเนี่ยการที่ให้เช่าระยะยาวขึ้นเนี่ยก็คือการลงทุนที่ผู้ลงทุนเขาสามารถที่จะมีความมั่นใจและทำให้เป็นอาคารที่มีคุณภาพดีขึ้นได้
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วก็รัฐบาลก็จะได้ภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถูกต้อง
นะฮะหมุนเศรษฐกิจไปได้หลายรอบ
ส่วนดีมีเยอะ
อือฮึ
เนี่ยนะนั่นคือส่วนที่เขายังแย้งอยู่นะครับแต่ไปดูประเทศเพื่อนบ้านครับ
ฮะ
น้องลาว 60 ปี
อืม
นะครับเวียดนามก็ 60 ปีนะครับ
อืม
มาเลเซียเนี่ยผมเข้าใจว่าได้ถึง 90 ปีเพราะใช้พื้นฐานอังกฤษ นี่จะเห็นว่า รอบๆบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดแล้ว ประเทศไทยไหนว่า AEC นำหน้า
มันคงต้องเป็นทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์พัฒนาคู่กันนะครับ
ใช่ มันต้องความคิดมันต้องไปด้วยครับใจต้องเปิดเผยความคิดต้องไปด้วย
อือฮึ
ตรงนี้ครับ
อือฮึ อือฮึ
คราวนี้การเปิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดท่านผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ มีวิธีทำอันหนึ่งซึ่งกรมที่ดินอาจจะต้องยอมรับคือจดสัญญาครั้งละ30 ปี 30 ปี 3 ครั้ง 90 ปี แต่จด คนละครั้งคนละเวลา จดล่วงหน้าได้ไหมได้ เช่นวันนี้เราจดสัญญา 30 ปีปีนี้พรุ่งนี้จด 30 ปีที่2ไปลืนจด 30 ปีที่ 3 กรมที่ดินก็กำลังคิดว่ามันควรจะเป็นไปได้นะครับ นี่คือ 30 บวก 30 30 แต่ถามสัญญา
อืม
จะมีคนทดลองทำอันนี้